สำหรับโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสนะคะ เป็นโครงการที่ให้โอกาสเด็กเยาวชนผู้ที่ด้อยโอกาสเข้าไม่ถึงด้านของการจัดการศึกษานะคะ เพราะว่าโครงการนี้เราเรียนฟรี 1 ปีเต็มโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เรามีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะคะจากสส.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ดูแลเราเป็นอย่างดี เรามีท่านที่ปรึกษานะคะ ท่าน สมพรนะคะ ท่านวิทยวัฒน์แล้วก็ท่าน หลายๆท่านนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้นะคะ จึงเป็นที่มาว่าโครงการนี้จะมี 12 วิไลนำร่องทั่วประเทศนะคะ มี 30 แห่งตอนนี้นะคะ เพิ่มมาเป็น 30 แห่ง เพราะว่า โครงการนี้เป็นมรรคเป็นผลนะคะ มีอีก 30 แห่งทั่วประเทศ เรามีท่านที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือท่านวณิช อ่วมศรีนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสนะคะ โครงการนี้จะสังเกตได้ว่าวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะดำเนินงานมารวมทั้งสิ้น 6 ปีแล้วนะคะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 6 และยังคงรับสมัครนักศึกษาเพิ่มนะคะ จะขออนุญาตยกตัวอย่างเคสของนักเรียนนักศึกษาคนหนึ่งรุ่นที่ 5 ซึ่งจบการศึกษาไปแล้วนะคะ นักเรียนคนนี้เป็นบุคคลที่ด้อยโอกาสนะคะ พ่อแม่ แยกทางกัน ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยนะคะว่าพ่อกับแม่เป็นใคร เขาอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสเขามีเท่าคนอื่นไหม ไม่มีนะคะ การที่จะเข้าถึงโอกาส สามารถเข้าถึงได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาตัดสินใจมาเรียนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือกับเรา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ ซึ่ง เป็นที่น่ายินดีนะคะว่าเด็กคนนี้เลือกโอกาสเลือกที่จะรับโอกาสในการที่จะเข้ามาศึกษาต่อ และตอนนี้เรียนจบไปแล้วในรุ่นที่ 5 นะคะ มีอาชีพแล้วก็มีงานทำเป็นอย่างดีนะคะ โดยที่ ถูกใจเจ้าของสถานประกอบการ จ้างเป็นพนักงานลูกจ้างประจำของบริษัทเลควิวที่ชะอำนะคะ เงินเดือนสตาร์ท 12,000 บาท นี่ยังไม่ได้จบปริญญาตรีนะคะ แต่โครงการพระดาบสการันตีการมีอาชีพ การมีงานทำ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่สำหรับบุคคลที่ไม่มีโอกาส ด้อยโอกาส อยากพัฒนาตัวเองด้วยการมีการศึกษานะคะ การศึกษาจะนำพาพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาให้ดีนะคะ ในอนาคตเด็กคนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณยายที่เลี้ยงดูเขามานะคะ เขาจะกลายเป็นช่างฝีมือที่มีคุณภาพ ตรงใจสถานประกอบการนะคะ ตอนนี้สถานประกอบการ เราต้องบอกว่าตอนนี้เราผลิตให้สถานประกอบการไม่เพียงพอกับความต้องการนะคะ เพราะว่าเด็กที่เป็นช่างฝีมือเนี่ยเขาจะได้รับการฝึกฝนนะคะตลอดระยะเวลา1ปีในการเรียนหลักสูตรนี้นะคะเด็กจะได้รับการฝึกฝนทั้งความรู้ในด้านของวิชาการความรู้ในด้านวิชาชีพความรู้ในเรื่องของการทักษะอาชีพนะคะทักษะอาชีพที่จำเป็นที่สุดนะคะแล้วก็ตรงใจกับสถานประกอบการเพราะฉะนั้นจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้เขามีความรู้มีงานทำและที่สำคัญนะคะ จะกลายเป็นเด็กที่อาชีวะไทยสายเลือดพระดาบสนะคะเราจะสอนคนไม่สอนหนังสือนะคะ ค่ะสำหรับความเหลื่อมล้ำนะคะความเหลื่อมล้ำเนี่ยมีอยู่ทั่วทุกที่นะคะในสังคมนะคะ แน่นอนค่ะว่าความเหลื่อมล้ำเราจะขจัดได้ด้วยการที่ ใช้การศึกษานำทางนะคะจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำให้กับบุคคลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเหลื่อมล้ำที่มันมีอยู่คู่กับสังคมไทยนะคะมีอยู่คู่กับชนทุกชั้นนะคะเพราะฉะนั้นการศึกษาจะช่วยขจัดความเหลื่อมล้ำและที่สำคัญขจัดความยากจนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลก็มีโครงการที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ให้นักเรียนทุกเพศทุกวัยนะคะ เข้าถึงโอกาสด้านการศึกษา ก็จะมีเรื่องของกองทุนกยศ กองทุนกสศนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะคะโครงการเรียนฟรี15ปีเหล่านี้เป็นต้นนะคะเพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึง การศึกษานะคะเพราะว่าการศึกษาเนี่ยจะช่วยทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะใช้การศึกษานำทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในสถานศึกษาวิทยาลัยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีก็มีโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสนะคะซึ่งเหล่านี้เป็นโครงการที่เรียนฟรี1ปีแล้วก็รับรองการมีงานทำนะคะทำให้เขาผู้เรียนนะคะประสบความสำเร็จด้วยการที่เขามีอาชีพมีงานทำใช้วิชาชีพนะคะทักษะสอนให้เขามีความรู้ทักษะทั้งด้านของวิชาการวิชาชีพนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาตนเองได้ลดความเหลื่อมล้ำด้วยได้ด้วยการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์ในยุคสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้นะคะ